ค่ะและนี่ก็เป็นกระเป๋านะคะที่เหลืออยู่นะตอนนี้นะคะ ถ้านับเฉพาะน้องกระเป๋าเลยเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าใบนะคะ ก็มีตรงนี้หน่อยนึงเนาะ แล้วก็รองเท้านะคะก็ประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะอยู่ข้างล่างบ้างนะคะ สองสามคู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าใบไหนเป็น top ห้ากับ top สิบของ siradong นะคะ สวัสดีค่ะ ก็คิดว่าหลายคนกำลังอยู่บ้านกันนะคะ ก็เป็นการอยู่บ้านต้านโควิดเนาะสู้ๆด้วยกันนะคะ ก็อย่างที่หมอแชร์ใน Instagram ตลอดนะว่าการอยู่บ้านเนี่ยเป็นสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งเลยทีเดียวนะคะ Stay home is a privilege นะคะ เนื่องจากว่าเรานะได้มีโอกาสได้อยู่กับคนที่เรารักนะคะ ได้อยู่กับครอบครัวของเรานะคะ ได้มีโอกาสได้ทบทวนเนาะได้คิดอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ เราก็ได้ทำงานอดิเรกนะ ก็พยายามหาอะไรทำที่มีประโยชน์นะคะกับตัวเองนะคะแล้วก็เป็นการทำประโยชน์ให้สังคมด้วยนะคะ ช่วยกันนะคะ ลดการแพร่กระจายของโควิด สิบเก้า ค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าใครก็ตามนะอยู่บ้านคนเดียวหรือว่ารู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเหงาอะไรเงี้ยนะคะ การดู YouTube นะคะ ก็เป็นการช่วยให้ความเพลิดเพลินได้เนาะการติดต่อกับเพื่อนๆนะคะ หรือว่าญาติๆนะคะ ทางโลกออนไลน์เนี่ยก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะทำให้คลายความเครียดแล้วก็คลายเหงาได้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะหมอก็จะมาแชร์คลิปเกี่ยวกับของสวยๆงามๆนะคะ วันนี้ได้มีโอกาสอยู่บ้านนะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ การได้กลับบ้านเนี่ยและยังมีโอกาสได้กลับบ้านเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ พิเศษมากๆนะคะแล้วก็มีคุณค่ามากๆเลยทีเดียวนะคะ วันนี้นะคะก็เลยใช้เวลาในการจัดห้องกระเป๋านะคะ อย่างที่เห็นนะคะแล้วก็จะแชร์ให้ดูนะคะว่าทั้งหมดเนี่ยณตอนนี้นะมีประมาณ สามสิบ กว่าใบนะคะ ซึ่งตัวหมอเองเนี่ยก็เรียกเขาว่าเป็น capsule collection นะคะ เป็นคอลเลกชันที่คิดว่าสำหรับตัวเองเนี่ยเพียงพอในการใช้งานนะคะ ไปอีกนานเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ณตอนนี้ก็ไม่ได้มีความคิดว่าอยากจะซื้ออะไรเพิ่มเท่าไหร่นะคะ อาจจะยุ่งๆด้วยนะคะ กับช่วงของโควิด แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่เข้ามานะคะ แต่ว่าอยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะคะว่า top ห้า นะคะเป็นอะไรบ้างนะคะ ใบไหนบ้างแล้วทำไมนะคะ แต่ว่าให้เลือก top ห้า จริง ๆ เนี่ยยากมากนะคะ เพราะว่ามันเยอะนะมัน สามสิบ กว่าใบเนี่ย ก็เลยจะให้ฟังก่อนว่าเป็น top ห้า เลยนะคะ เป็นใบไหนบ้าง แล้วก็จะเพิ่มให้อีก ห้า ใบนะคะ เป็น top สิบละกันนะคะ มาดูก่อนเลยนะคะ top ห้า นะคะ ความจริงแล้วนะสองใบแรกนะคะ เป็น ชาแนล นะคะ น่าจะคาดเดากันได้นะคะ ความจริงแล้วเป็นน้อง ชาแนล สองใบนั้นนะคะ ก็คือเป็น Chanel Classic Flap นะคะ กับ Reissue นะคะสองใบนี้นะคะ เหตุผลเลยนะ เนื่องจากว่าทั้งสองใบนะคะเขามีความพิเศษคลาสสิกนะ แล้วก็เป็นอะไรที่ได้มาจากคุณสามีในโอกาสพิเศษนะคะ เป็นใบที่มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ โดยเฉพาะใบนี้นะคะ Classic Flap นะคะ เป็น Lambskin Gold Hardware นะคะ เวลาถือไปแบบดินเนอร์เก๋ๆอะไรเงี้ยเขามีความหรูนะ แต่ว่าถ้าอยากจะถือแค่ชั่วแค่ชั่วกับยีอะไรเงี้ยก็สวยเหมือนกันนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ Reissue นะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบ Reissue มากๆเลยทีเดียว เพราะว่าถึงแม้เขาจะเป็นแบบว่าหนังอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าเขามีความทนนะคะ แล้วก็มันดูเก๋อะจะถือสะพายแบบ cross body อะไรเงี้ยก็สวยนะคะ ก็เลยถือว่าเป็นอีกใบนะที่แบบชอบมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวลองถือใบนี้ให้ดูนะ เนี่ยนะคะ นี่เป็นน้อง Classic Flap นะ คือเขาสะพายอย่างเงี้ยเขาเก๋มากเลยอะรู้สึกเขามีความแบบคุณหนูนะคะ ดูสวยหรูนะคะ ชอบมากนะคะ สำหรับน้องดิชูนะ เขามีความเก๋ เพราะว่าเขามีความแบบ distress นะคะ เป็นหนังแบบดูยุ่ยๆนะ แต่หมอชอบใบนี้ เนื่องจากว่าเขา ใส่แบบหรูก็ได้นะคะ ใส่แบบไม่ต้องตะโกนชาแนลก็ได้นะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบแบบ cross body นะสำหรับใบนี้นะคะ เป็นประมาณขนาดนี้นะคะ คือชอบมากนะคะ คือพูดจริงถ้าให้เลือกใบใดใบหนึ่งเนี่ยเลือกยากนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นชาแนลเนี่ยสองใบนี้นะคะ เก็บแน่ๆนะคะ เป็นสองใน top ห้านะคะสองใบนี้นะคะ อีกคำถามหนึ่งนะคะ หลายๆคนชอบถามว่าทำไมชอบวางแบบนี้นะคะ ความจริงแล้ววางแบบนี้เพราะว่าไม่อยากให้เขาเป็นส่วนที่เด่นกระเป๋าส่วนนี้นะคะ ตรงข้างบนของตรงโซ่นะคะ ไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนรอยทับข้างบนนะคะ หลายๆคนบอกว่าวางอย่างนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเอาพวกกระดาษมาวางอะไรเงี้ยนะคะ ตัวเองรู้สึกว่ามันยุ่งยากไปนะ วางแบบแนวนี้นะคะ ง่ายดีนะคะ แล้วตัวเองก็มีที่ใน ห้องเก็บกระเป๋าอยู่แล้วในตู้เก็บอยู่แล้วนะคะ ก็เลยวางแบบนี้เอานะคะ แล้วก็เห็นง่ายด้วยนะคะ ใบถัดมานะคะ number three เนาะ ใบที่สามของ top ห้านะคะ ใบนี้นะคะ Neverfull เอ็ม เอ็ม นะคะ แล้วก็ใบนี้นะคะเป็นอ่า My World Tour นะคะ ซึ่งสามารถเลือกเป็น คือตัวนี้เป็น monogram ก็จริงนะคะ แต่สายเขาไม่ได้เป็น cowhide นะคะ เป็นหนังสีดำนะคะ แล้วก็ตัวเองก็คือเลือกให้มันมีตัว initial ฝั่งเดียวเฉยๆนะคะแทนที่จะมีแบบสติกเกอร์ทั้งสองฝั่งนะคะเขาก็เลยกลายเป็นเหมือนสองใบในหนึ่งใบนะคะ ก็เป็นหนึ่งในใบโปรดเลยนะคะสำหรับ top ห้านะคะ เอ็ม เอ็ม เนี่ยเขาดีนะ ใช้ทำงานก็ได้ใช้เดินทางก็ได้ แล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบ Neverfull เพราะว่าอยากใส่อะไรก็ใส่โยนอะไรลงไปได้นะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ อันนี้ก็คือใบที่สามของ top ห้าค่ะ ใบที่สี่ของ top ห้านะคะ หลายๆคนเห็นนะว่าได้มาตั้งแต่ประมาณแบบปลายปลายปีที่แล้วนะคะ ชอบมากนะคะใบนี้นะคะ Multi Pochette นะคะ ไม่แน่ใจว่ายังหายากอยู่กันหรือเปล่านะคะ แต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยชอบมากนะคะสำหรับตัวน้อง Multi Pochette นะคะ รู้สึกว่าเขามีความ อ่าเรียกอะไรอะใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ใช้ได้หลายแบบนะคะ สามารถถอดประกอบกันได้หลายแบบนะคะ แล้วก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็คือใช้ในทริปเดินทางล่าสุดด้วยนะคะ จุพอนะคะสำหรับการเดินทางในแต่ละวันของตัวเองนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่ชอบมากเลยทีเดียวนะคะสำหรับใบนี้นะคะ ใบที่ห้าของ top ห้านะคะ คือน้อง backpack Boss four Backpack ใบนี้นะคะ ของ Louis Vuitton นะคะ ซึ่งณขณะนี้เขาก็เลิกทำแล้วนะคะ คือ จะบอกว่าใบนี้นะ มันมีความทรงจำดีๆหลายๆอย่างเนาะมันเป็นใบที่เราเคยอยากได้ในเด็กๆนะคะ แล้วพอมีโอกาสได้แล้วแบบ ชอบอะค่ะ แล้วก็เดินทางสะดวกนะคะ เป็นคนชอบถือ backpack เวลาเดินทางด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เป็น Neverfull จะเป็นใบนี้ซะส่วนใหญ่เวลาเดินทางนะคะ แล้วเขาก็มีความสวยเก๋ แล้วก็ตัวเองก็คือใช้จนเขาสมบุกสมอ่าเขาเรียกอะไรสมบุกสมบันพอสมควรนะคะ เขาก็จะมีรอยเปื้อนตามนี้เนาะ เป็นรอยน้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตัวเองแล้วเนี่ยไม่ถือว่าเป็น เรื่อง ที่แบบกังวลใจแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าซื้อกระเป๋ามาใช้เนาะเขาก็จะมีความแบบว่า wear and tear จากการใช้นะคะ แล้วก็สีน้องเขาก็เปลี่ยนแล้วเนาะสีสีตรง cowhide อะไรเงี้ยนะคะ เป็นหนึ่งในใบที่ชอบมากๆนะคะสำหรับใบนี้นะคะ แล้วก็มีคุณค่าทางจิตใจด้วยนะคะ และนั่นก็เป็น top ห้านะคะของตัวเองเนื่องจากว่าทั้ง ห้า ใบเนี่ยนะคะ มีความพิเศษเนาะมีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับแต่ละใบนะคะแล้วก็ใช้ได้หลายโอกาสนะคะ แล้วก็คิดว่าถ้า ห้า ใบเนี่ยนะคะมีเนี่ยก็เพียงพอนะคะสำหรับไลฟ์สไตล์จริงๆของตัวเองนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกมี สามสิบ กว่าใบเนี่ยนะคะ ขอเพิ่มอีก ห้า ใบละกันนะคะ ให้มันแบบว่า complete จริงๆ เป็นแบบว่า top สิบ ของ siradong ของตัวเองเลยเนี่ยนะคะ อีก ห้า ใบที่เหลือนะคะ จะเป็นใบที่คิดว่าอาอาจจะไม่ได้ใช้บ่อยนะ แต่คิดว่าก็ไม่คิดจะปล่อยไปนะคะ จะเก็บไว้นะคะ เนื่องจากว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างคลาสสิกนะคะแล้วก็อาจจะมีโอกาสดีๆ ที่จะได้ใช้ในอนาคตนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคิดว่าจะไม่ซื้อกระเป๋าเพิ่มแล้วเนี่ย อีก ห้า ใบนี้นะคะ ก็จะมาเป็นเหมือนกับเหมือนเป็นกระเป๋าที่สามารถเสริมคอลเลกชันที่มีอยู่นะคะ ให้ complete ได้นะคะ มาดูอีก ห้า ใบกันนะคะ ใบที่ หก นะ ที่คิดว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช้เขาเท่าไหร่นะคะ จะเก็บไว้นะคะ คือใบนี้ Lady ดิออร์ นะคะ แล้วไซส์นี้เป็น medium นะคะ เป็นไซส์คลาสสิกของเขานะคะ เป็นสีเบจเนาะ ซึ่งแทบจะไม่ได้ใช้นะใบนี้นะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่า ดิออร์ เนี่ย Lady ดิออร์ ราคากระฉูดมากนะคะ คิดว่าถ้าเกิดขายเขาไปเนี่ยคงไม่ได้ซื้อใหม่แล้วนะคะ แล้วก็ความจริงเราชอบเขานะเขามีความสวยเก๋เวลาแบบไปออกงานอะไรเงี้ยหรือว่าไปทานข้าวกับเพื่อนที่ร้านหรูๆอะไรเงี้ยนะคะ ค่อนข้างดูดีนะคะ แล้วก็ดูดูเป็นคุณหนูคุณหนูนะส่วนตัวแล้วชอบใบนี้นะคะ ถามว่าชอบแบบสะพายไหมไม่เท่าไหร่นะคะ ชอบแบบถือธรรมดาลงไปเลยเนี่ยมากกว่านะคะ เป็นอีกใบที่เก็บแน่ๆนะคะสำหรับ Lady ดิออร์ นะคะ ใบที่เจ็ดก็คือใบนี้นะคะ เอ๊ะอยู่ๆก็จำชื่อไม่ได้เนาะว่าชื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวจะเขียนข้างล่างแล้วกันนะคะจำรุ่นไม่ได้นะคะ ซึ่งได้มาไม่นานมานี้นะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าน้องเขามีความเก๋นะคะ เป็นน้องกระติบข้าวเนาะแต่เขามีความเก๋คือเขาแตกต่างกับทุกใบที่มีนะคะ โดยเฉพาะหลุยส์วิตตองเลย แล้วเขาก็มีความเป็น reverse monogram นะคะ ซึ่งตัวเองคิดว่าเขามีความพิเศษนะคะ แล้วเวลาเขาถือเนี่ยเขาดูแบบคุณหนูแบบสวยหรูมากนะคะ เหมาะกับการออกงานนะคะ ก็คิดว่าใบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะ อาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่นะ แต่ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปงานแต่งงานเพื่อนหรือว่าไปแบบงานหรูๆอะไรเงี้ยก็สามารถเป็นใบที่ใช้ออกงานได้นะคะ แต่ก็อย่างว่าแหละตัวเองคือค่อนข้าง casual นะ ถึงจะใส่ casual อย่างเงี้ยนะ มันก็ยังโอเคนะคะ มันก็เข้ากับเสื้อยืดกางเกงยีนของเราอยู่นะคะ ก็เป็นอีกใบหนึ่งที่อยู่ใน top สิบ นะคะ ใบที่แปดนะคะ อยู่บนนี้ กุชชี่ โซโหนะคะเรียกอะไร Gucci Disco Soho นะคะ ก็ถือว่าเป็น cross body ที่น่าใช้มากๆนะคะ แล้วก็ค่อนข้าง carefree นะคะ ไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะ ส่วนตัวแล้วเนี่ยค่อนข้างชอบนะคะ เนื่องจากเขามีความจุที่ดีนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรมากนะคะ หนังเขาค่อนข้างทนทานนะคะ ใส่ของได้เยอะนะ อย่างที่เห็นนะว่ามีสองใบก็คือสีดำกับสีเบจนะคะ ถ้าให้เลือกใบเดียวนะคะ ส่วนตัวแล้วจะเลือกสีเบจนะคะ เพราะรู้สึกว่า ไม่รู้สิสีดำเนี่ยกระเป๋าสีดำมันหาที่ไหนก็ได้นะคะแล้วก็สีเบจเนี่ยเขาจะมีความ เข้าได้กับทุกสีนะคะที่ตัวเองใส่แล้วก็ตัวเองบางทีก็คือจะใส่สีดำเยอะเนาะเสื้อผ้าสีดำอะไรเงี้ยค่ะเวลามีสีเบจเข้ามาตัดเนี่ยเขาจะทำให้เสื้อผ้าดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งใน top สิบนะใบที่เก้านะคะแต่แต่นะคะเคยฮิตกันมากเลยนะคะอยู่พักหนึ่งนะคะเป็นน้องอ่า Palm Springs mini backpack นะคะ เขาอาจจะไม่ค่อยฮิตกันแล้วนะแต่ส่วนตัวแรกก็ยังคิดว่าเขาเป็นกระเป๋าที่ น่าใช้อยู่ดีนะคะมีความจุที่ดีนะคะเดินทางเดินทางอะไรก็ยังสะดวกอยู่นะคะของตัวเองนะเนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรเป็นโมเดลเก่านะคะซึ่งก็คือตรงส่วนนี้เขายัง cover ส่วนซิปอยู่นะคะ so far นะก็ตัวเองก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับน้องกระเป๋าแต่อย่างใดนะคะ เป็นใบที่เบานะคะจุได้ดีแล้วก็คิดว่าเหมาะกับการเดินทางหรือว่าวันธรรมดาทั่วไปนะคะแม้เขาจะเลิกฮิตไปแล้วนะคะแต่ตัวเองแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขายังมีความน่าใช้อยู่ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ top สิบนะใบที่สิบ คิดอยู่ระหว่างสองใบนี้นะคะว่าจะเลือกใบไหนดีนะคะใบใดใบหนึ่งเนาะ คือ ถ้ายังรักหลุยส์วิตตองอยู่นะอาจจะเลือกใบนี้นะไม่ใช่นะคะความจริงแล้วเนี่ยก็คิดว่าใบนี้นะมันเป็นหนึ่งในใบที่คนมีนะของหลุยส์วิตตองอันนี้อันนี้ไม่ได้เป็นสายที่มาด้วยกันนะคะเป็นสายที่ซื้อแยกจากอย่างอื่นเนาะมาใส่นะคะแต่รู้สึกว่าเขาเข้ากับสีทองดีเวลาออกงานนะคะ คือตัวเองคิดว่าเขาเหมาะกับการออกงานนะเขาเป็นอะไรที่คลาสสิกของหลุยนะคะแต่เนื่องจากตัวเองมี trunk อย่างอื่นของหลุยแล้วอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็คิดว่าถ้าอยากออกงานเนี่ยใบนี้นะคะก็เป็นใบที่ค่อนข้างทดแทนได้ดีนะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าให้เลือกระหว่างสองใบนี้นะ คิดว่าตัวเองจะเลือกใบนี้นะคะเป็น Hermes นะคะ Garden Party แบบนี้เป็นอ่าไซส์สามสิบนะคะ สีไม่แน่ใจ Gris Azul อะไรสักอย่างนะคะเป็นสีเทาเนาะส่วนตัวแรกนะคะก็คือไม่ได้มี Birkin ไม่ได้มี Kelly นะคะไม่ได้เป็นสาวกอ่า Hermes อย่างใดนะคะแต่ว่ารู้สึกว่าใบนี้นะคะเขามีความจุที่ดีนะคะเขามีความเบาแล้วก็เวลาใช้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยแบบ Hermes เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็รู้สึกว่ามัน simple ดีนะคะ ก็คิดว่าถ้าเกิดว่าจะให้เลือกนะคะแค่สิบใบเนี่ยใบนี้นะคะจะเป็นใบที่สิบนะคะที่เลือกเก็บในคอลเลกชันของตัวเองค่ะ ค่ะแล้วนั่นก็เป็น top ห้าแล้วก็รวมไปถึง top สิบนะคะของกระเป๋าทั้งหมดนะคะที่มีถ้าเกิดเลือกได้แค่ ห้าถึงสิบ ใบนะคะก็จะเป็น ห้าถึงสิบ ใบที่พูดมาค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะจะให้ความเพลิดเพลินนะคะกับหลายๆคนบ้างนะคะค่ะก็จะทำคลิปนะคะเกี่ยวกับเรื่องของอ่า luxury นะคะเรื่องของกระเป๋าต่อนะคะแต่ว่าหัวข้อจะแตกต่างไปนะคะก็ถ้ามีความเห็นอย่างไรนะคะมีคำแนะนำอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์กันได้ข้างล่างนะคะหรือว่าพูดคุยกันได้นะคะทาง Instagram นะคะแล้วก็อาจจะพูดถึงว่า ของ luxury อันไหนนะคะที่คิดว่าคุ้มค่ามากที่สุดนะคะน่าใช้มากสุดอะไรเงี้ยแล้วก็สิ่งที่เคยซื้อแล้วรู้สึกว่าเสียดายมากที่สุดอะไรอย่างนี้นะคะก็จะมาทำเป็นระยะให้ฟังกันละกันนะคะก็อย่างที่บอกนะคะ stay home นะคะอยู่บ้านช่วยชาตินะคะช่วยต้านโควิดด้วยกันนะคะก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะคะก็ขอบคุณทุกๆคนที่ตามชมคลิปกันมานะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ